ของวามันช่วยแทนคนพื้นที่ช่วยแทนดีกว่าตำรวจแทนเราไปได้ตรงไหนตรงไหนเปิดให้เขารู้เขาก็จะได้ประสานระหว่างจุดหลักระหว่าวงองาไรพแกอะไรของเราชาวบ้านควรคิดขึ้นขอไปด้วยเลยต้องใช้แห่อย่างเดียวเจอเห็นหน้าเห็นตาเลยเหมือนแห่ให้อท็อปส่งเข้ามาว่าเจอตรงไหนอะไรตามอย่างนี้น ฮัลโหลอ้าวเอเองลองลองมีอะไรจะแจกข้อมูลกันบ้าแล้วสมบงสะเบียงฐานไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเบอร์เอทิ้งเบอร์เพรมันว่าถ้าติดต่อมาให้สงสัยอย่างเดียวตอนนี้เกาะเพื่อนมันง่ะ มันสงสัยแม่มันไม่ใช้แลวเพราะว่ามันสงสัยแม่กับพี่มันแล้วนะมันมันถามแม่มันครับเป็นเทคนิคตรงนี้ราก็ค่อยปรับกันไปผู้กองเลยไปเมื่อวานที่จะได้ตัวนี้ขึ้นมาเราก็ต้องเวลาเวลาตอไปมันไม่น่าจะเปิดอีหรือเปิดเราเราเราประสบการณ์อย่างเดียวฝากตรนี้ขึ้นไม่ขึ้นรอข้อมูลตรงนู้นก่อนแล้วก็ไายต่อ ้ามีดนดวนเราเขาบินขึ้นไปได้ทันคือเราจะเปลี่ยนวันนี้แต่เราต้องรอดูก่อน้วรอดูสถานการณ์ก่อนแต่เอาตัวบุ๊ตัวคนไปก่อนแล้วกันถ้าดูแล้วไม่มีล่องรอยอะไรเลยแบบเป็นอากาศร่องรอยก็ตีขึ้นไปวินไปวิงมาเอาผู้ไม่ได้แล้วผู้ก็ออกมาจากตรงั้นแล้วพอเมื่อวานเดียววันที่สี่ล่องรอยมาแล้ว วันที่สี่ตีสี่กลางคืนกลางคืนตีสี่ออกหัวข้าตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หกโมงเย็นคุณนั้นเที่ยงคืนเนี่ยมันออมาตั้งเวรรถมอเตอร์ไซค์นี่ใส่รถคือถ้าไม่จำเป็นเออ่ก็แจ้งเป็นชาวบ้านแจ้งอะไรบอกแสบอกแสบแต่อย่าพอพอลงไปถ้ามันรู้ปุ๊บแมงโยนสงตัดจริงเราไม่มีกดแล้วตอนนี้มีใครรู้หรือไม่เข้าใจ มันไม่น่าจะเปิดในรูปเปิด,รเ,ปดเราเราเราจอดอยู่อทิ้งอยู่ข้างทาง <c oughs> ให้เราขึ้นไปตรวจสอบแล้วครับดานคุนท <c oughs> ุรถ,ถ,ถไปทิ้งว่าน้ํามันหมดทิ้งว่าที่ดา่านคุณทุทะเบยไปได้รถกันใหม่ทะเบียนก็ถ,ถอดออกไปแล้วทะเบียนถอดออกตอนี่เอารถกันใหม่ ที่นี่รถสภาพรถใช่ไหมที่ไปเอารถที่จอดอยู่ใช่ไหมอันนี้ย้ายก่นะสองอาทิตยนี้ก็จะครบแล้วนี่ไหมอยู่วันนี้ไก่แล้วมันเชื่อกับเส้นใหญ่ แฟนมันเป็นช่างเชือกมันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วมีมีหลายเส้นด้วยอันนี้ก็ยึด